เมื่อในทั้งเจอ เมื่อนั้นเต้เฮา เมื่อเจ้าก็เจ้า เมาหนูนาซี เมวพันคำดี เคียงพันนี้ พี่น้องไอ้นี้ ไอ้นี้ ก็เปิดลายจอง เมาปองลองใน เมื่อเจ้าก็เจ้า ฮึดซึกกันสี เมียวพันคำดี พี่น้องเต้
อิมัสมิง อาวาเส อิมังเตมาสัง วัสสังอุเปมิ ข้าพเจ้าขออธิษฐานจำพรรษาอยู่ในอาวาสนี้ตลอดสามเดือน
แสนเมื่อนางในแสน อำเมื่อนางนำอำ แสนเมื่อนางในแสน อำเมื่อนางนำอำ คนนอนก็ตกมาเยา มกยาก็เฮือแสนเยา มกคนก็เลยมาเยา ลมอ่อนก็เป่ามาเยา แสนเมื่อนางนำแสน อำเมื่อนางนำอำแสนเมื่อนางนำแสน อำเมื่อนางนำอำ เมื่อไม่เมาหัน เมาอำโหเจอเก่า เมาเปียวเจอเก่าก็เปอเมาหัน เมื่อไม่เมาหัน เมาอำโหเจอเก่าเมาเปียวเจอเก่าเมื่อไม่เมาหัน แสนเมื่อนางนำแสน อำเมื่อนางนำอำ แสนเมื่อนางนำแสน อำเมื่อนางนำอำ แสนเมื่อนางนำแสน
นี่ก็เป็น บรรยากาศโดยรอบ
อำ
สำนักปฏิบัติธรรมบ้านจองคำ ที่พระภิกษุจากวัดสังฆทานได้มาจำพรรษา ในปี สองห้าห้าสี่ นี้ ในวัน ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ก็ประมาณกลางพรรษา ก็มีการปรับปรุงไปได้มากพอสมควร กุฏิก็เสร็จสองหลังเรียบร้อย หลวงพ่อสมยศกับหลวงพ่อเลื่อนก็เข้าพักอยู่อาศัยแล้ว ส่วนหลวงพ่อชัยกับพ่อปรีชาก็ โมดิฟายห้อง ที่เห็นด้านหน้าเมื่อสักครู่นี้ใหม่
ในทั้ง
เป็นห้องส่วนตัวแยกกัน ก็เป็นอิสระในการ
เฮา
อยู่อาศัยแล้วก็ทำความเพียรได้โดยสะดวก
เมาหนูนา
ก็ ช่วยกันปรับปรุง ก็มีโยม
พันคำดี
คำลนคือโยมอ้วน เป็นผ้าขาวมาช่วยดูแลทุกอย่าง คุณป่าจสิทธิ์ก็มาช่วยถ่ายวิดีโอแล้วก็ ทำงานทั่วไป ด้านหน้านี้ก็เป็นทางจงกรมที่ ทำหลังคาใหม่ เพื่อให้สามารถเดินจงกรมได้ตอน กลางวันแดดออกร้อนๆหรือฝนตกสามารถเดินได้ ก็สะดวกในการทำความเพียรดีขึ้น
พันคำ
นี่เป็นกุฏิกระท่อมเก่าเริ่มต้นของที่นี่
น้องเต้เฮา
เป็นของพระอาจารย์นิมนต์ที่เจ้าหญิงอิสมาได้สร้างไว้ให้ ตอนหลังพระไทยแลนด์ก็มาอยู่แทน รอบข้างของ ที่แห่งนี้ก็จะเป็นล้อมรอบด้วยน้ำทั้งสองฝั่งคือฝั่งทิศเหนือกับทิศตะวันออก ด้านหน้านี้คือเป็นทางทิศตะวันออกพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ ส่วน พื้นที่ก็ยังเป็น พืชไม้อยู่เพราะว่าต้องรอรถมาไถ มาปรับพื้นที่ใหม่ กลางวันก็จะมีวัวควายมากินหญ้ากัน ใครไปใครมาก็มาเที่ยวได้ที่นี่ ก็เป็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ ส่วนตัวไม่มีเสียงเพลง ไม่มีใครมาวุ่นวายมาก มีแต่ต้นไม้ต้นไร่แม่น้ำลำธารที่ใสสะอาด ก็ทุกคนก็มีความสุขที่ได้จำพรรษาที่นี่ ข้าวปลาอาหารก็สมบูรณ์ คนที่นี่ก็นิสัยดีอัธยาศัยดีเหมือนคนไทยบ้านเรา ก็จะขอพามาชม ภาพบรรยากาศความเป็นอยู่การจำพรรษาที่ Arunachal ปี สองห้าห้าสี่ นี้ นั่นก็เป็น แม่น้ำแดงแม่น้ำหัวใจหลักของ ชาวไทยคำตีที่นี่ นี่ก็เป็นพระคุณเจ้ากับโยมช่วยกันสร้าง ที่อาบน้ำใหม่ มีหลังคาสามารถอาบตอนกลางวันได้
พี่น้องไอ้นี
ด้านหน้าเป็นสะพานไม้ไผ่ที่ชาวบ้านช่วยกันสร้างให้ ก่อนที่เราจะมา
กันเลย
แล้วก็นี่กุฏิ สองหลังเพิ่งจะเสร็จไปไม่กี่วันนี้เอง ก็ราคาประมาณหลังละเกือบสองแสนบาท ก็ออกแบบจากเมืองไทยมา
น้องคำดี
ข้างหน้านี่ก็เป็นทางจงกรม ที่ทำหลังคาเรียบร้อยแล้ว สามารถเดินได้ทั้งกลางวันแล้วก็ฝนตก
เมื่อเจ้าเก่าเจ้า
เดี๋ยวเราไปดูที่พักของพระคุณเจ้ากัน
เมาหนูนาซี
นี่ก็เป็น
เมียว
ที่อยู่อาศัยตามตามแบบของคนไทยคำตี ทำด้วยผนัง ทำด้วย
พี่น้องไอ้
ไม้ไผ่ ทำเป็นแฝก บันไดก็เป็นทางขึ้นแบบ คนไทยบ้านเราสมัยก่อน
จอง เมาปองลองใน เมื่อเจ้าเก่าเจ้า เฮ็ดซึกกันสี เมียวพันคำดี
ก็เป็น รอบข้างเป็นธรรมชาติทั้งหมด
พี่น้องไต้
เป็นทั้งป่าไม้ลำธาร เหมาะกับการภาวนาอย่างดี
ดี
นี่เรามาดูข้างในกัน นี่ก็เป็นกุฏิ สำหรับทำวัดสวดมนต์ ก็ นิมนต์รูปครูบาอาจารย์แล้วก็อัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุมา ประดิษฐานที่นี่ไว้ ก็มีรูปหลวงพ่อสนอง หลวงปู่สังวาล หลวงตามหาบัว นี่ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุ ด้านบนสุด จากประเทศไทย แล้วก็ สององค์ด้านข้างนี่ก็เป็นพระศรีวลีกับ พระโมคคัลลาสารีบุตร แล้วก็ รูป พระฉายาลักษณ์ของ พระเจ้าอยู่หัวพระราชินีก็ นำมาติดตั้งไว้ที่นี่ด้วย เพื่อให้คนไทยคำตีได้รู้จัก ในหลวงพระราชินี ผู้ประเสริฐของไทยเรา นี่ก็เป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะเขียนหนังสือ โต๊ะอ่านหนังสือ ตรงกับช่องแสงแดดพอดี นี่ก็เป็นที่พัก หลับนอน ก็ใช้เต็นท์ เต็นท์ธุดงค์ ก็ ติดตั้งไฟข้างในแล้วก็ ทำคอมพิวเตอร์ตอนกลางคืนได้ นี่ก็รูป พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ให้กำเนิดผู้มีพระคุณต่อ พระต้อ
สังคันเมื่อมาละไป ที่ฟังหาสองแข้งก็ไม่ ในโตจะนา ที่เฮในเลยโลนั้นสองตาเมื่อยอทังที่เฮในเลยโลนั้น
เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็ ต้องตักน้ำจากริมธารมาใช้ เพราะไม่มีก๊อก แต่ก็สามารถมีโถถ่ายอย่างดี ทำไว้นานแล้ว แล้วก็ เป็นห้องน้ำแบบ บ้านนอกบ้านนอกชนบทดี นี่มองจากกุฏิออกไปด้านนอก ก็สามารถมองเห็นแม่น้ำลำธาร ธรรมชาติป่าไม้ เห็นพระเจดีย์ เห็น รอบข้างได้ เป็นธรรมชาติที่สวยงาม
ยังมาหมดสอง แล้วเราใส่ที่ในวัน สองยังสองยังเปิดมองในที่ไหน ฟังมันตัวก็อยากเมื่อไปฟังเป็นสาย มันคนจังคงต้องภาพเลยจะจา เมื่อ สังคัน นาโลไป ที่ฟังห้างสางแข้งเก่าไหม เฮอในโตตานา ปีเฮอในเลยโลนำสองตาเมยอทั้งปีเฮอในเลยโลนำสองตาเมยอทั้งตัวนังนำเคไล สังอันเมอมาเลไก ที่ฟังห้างสางแข้งเก่าไหม เฮอในโตตานา เฮอในโตตานา เฮอในโตตานา
เมื่อไม่ กูวันไม่ก็จื้อเมื่อก็ มอกยากูวันไม่ก็จื้อเมื่อเตียมเมื่อเตียม หนูป่าเลยก็เมื่อไม่นายสังหัน แล่นป่าเลยก็เมื่อไม่นายสังหัน โหเจอ เกาก็เมาอำลงนำ โฮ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  กินเหล้าสิก็เมื่อไม่กองลม กินกวางสิก็เมื่อไม่กองลม ตายเป็นพี่ก็เมื่อไม่กองลม เมื่อเลเมื่อเลก็เมื่อไม่กองลม เมื่อไม่กูวันไม่ก็จื้อเมื่อต่อ มอยากูวันไม่ก็จื้อเมื่อเต็ม โฮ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  เป็นหนาวสิก็เมื่อไม่เกาตีแลม เป็นโน สิก็เมื่อไม่เกาตีห้องนำ เป็นลมสิก็เมื่อไม่เกาตีจอม เป็นนำสิก็เมื่อไม่เกาตีจอมนำ เมื่อไม่กูวันไม่ก็จื้อเมื่อต่อ มอยากูวันไม่ก็จื้อเมื่อเต็ม โฮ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  เมื่อไม่ กูวันไม่ก็จื้อเมื่อต่อ มอยากูวันไม่ก็จื้อเมื่อเต็มเมื่อเต็ม หนูป่าเลยก็เมื่อไม่นายสังหัน แหลมป่าเลยก็เมื่อไม่นายสังหัน โหเจอเกาก็เมาอำลงนำ โฮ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  โฮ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  โฮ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 
โอ้ เฮ้ยตาเมื่อแน่ คุณฝี อะไรเจนกา เมาเมื่อเมาโป แลมสีขะเลยก็กูเมื่อ กูเมื่อขะแลมสีอยู่ โอ้ เฮ้ยตาเมื่อแน่ คุณฝี อะไรเจนกา น้ำตา เสียงโคมาแน่ ตูนังทอมเสียงปีสุนำ น้ำตาลเสียงโคมาแน่ ตูนังทอมเสียงปีสุนำแสนลงวานลงนำทอมสีเมาเมื่อนำตูเมื่อ ตูเมื่อเขาทอมสีอยู่ ทิ้งเก่า เมาตูเป็นนังมาสิกอ ที่เฮาใน อดลุ่มลานาเมอ ทิ้งเก่าเมาตูเป็นนังมาสิกอ ที่เฮาใน ขอดลุ่มลานาเมอ มัดสียุ่มเอาเสจาเก่าสีกูเมอ กูเมอไว้เจอลานาเมอ โอ้ หอยตาเมอแน่ คุณผี อะไรเจนกา เมาเมอเมาโป แลมสีขลก็กูเมอ กูเมอขแลมสีอยู่ โอ้ หอยตาเมอแน่ คุณผี อะไรเจนกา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 
สังเกายังเป็กสังเกายังเป็กเม่นมาใต้นางอยู่ กูเมอกูวันกูเมอกูวันเม่นมาใต้นางอยู่ สังเกายังเป็กสังเกายังเป็กเม่นมาใต้นางอยู่ กูเมอกูวันกูเมอกูวันเม่นมาใต้นางอยู่ สังวาเกายังเป ที่เม่นมาใต้สาว สังวาเกายังเป ที่เม่นมาใต้เมื่อนำนางนำนางสังเกายังเป็กสังเกายังเป็กเม่นมาใต้นางอยู่ กูเมอกูวันกูเมอกูวันเม่นมาใต้นางอยู่ สังเกายังเป็กเฮอโปถึงสาวหยับนา อันยับอันยากอันปีเมาถึงสาวแนงอย่างนา สังเกายังเป็กเฮอโปถึงสาวหยับนา อันยับอันยากอันปีเมาถึงสาวแนงอย่างนา เป็กว่าเมายังเป โหเจออยู่ใต้สาว เป็กว่าเมายังเป โหเจออยู่ใต้เมื่อนำนา สังโกยังเป็กสังโกยังเป็กเม่นมาใต้นางอยู่กูเมอกูวันกูเมอกูวันเม่นมาใต้นางอยู่
วันเลิงเมาหบวันเลิงเมาหันโหเจอปีจุดสาว ก็เปือเมายังปิกซีกูเมื่อเป็นมาตายสาว
แสน
ยอมเจริญแก่บุคคลผู้ยายาสตานะโตอุปปติ ยอมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้นตลอดกาลนานต่างกาลนะโสยาติธัมโมจยังนิทัสสิโต
คนนอนก็ตกมาเยา หมกยาก็เหือแสนเยา หมกคนก็เลยมาเยา ลมอ่อนก็เป่ามาเยา แสนเมื่อนางนำแสน อำเมื่อนางนำอำแสนเมื่อนางนำแสน อำเมื่อนางนำอำ เมื่อไม่เมาหัน เมาอำหัวเจอเก่า เมาเปียวเจอเก่าก็เปื้อเมาหัน เมื่อไม่เมาหันเมาอำหัวเจอเก่าเมาเปียวเจอเก่าเมื่อไม่เมาหัน แสนเมื่อนางนำแสน อำเมื่อนางนำอำ แสนเมื่อนางนำแสน อำเมื่อนางนำอำ แสนเมื่อนางนำแสน อำเมื่อนางนำอำ ลุมอ่อนก็เป่ามาเยา แสนเมื่อนางนำแสน อำเมื่อนางนำอำ แสนเมื่อนางนำแสน อำเมื่อนางนำอำ เมื่อไม่เมาหัน เมาอำหัวเจอเก่า เมาเปียวเจอเก่า ก็เปอเมาหัน เมื่อไม่เมาหัน เมาอำหัวเจอเก่า เมาเปียวเจอเก่าเมื่อไม่เมาหัน แสนเมื่อนางนำแสน อำเมื่อนางนำอำ แสนเมื่อนางนำแสน อำเมื่อนางนำอำ แสนเมื่อนางนำแสน อำเมื่อนางนำอำ เมื่อไม่เมาหัน เมาอำหัวเจอเก่า เมาเปียวเจอเก่าก็เปอเมาหัน เมื่อไม่เมาหัน เมาอำหัวเจอเก่า เมาเปียวเจอเก่าเมื่อไม่เมาหัน แสนเมื่อนางนำแสน อำเมื่อนางนำอำ แสนเมื่อนางนำแสน